กิจกรรมการเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้ สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูแม็กกันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้คืออะไร มีอะไรบ้างที่เป็นของเล่น มีอะไรบ้างที่เป็นของใช้ เด็กๆอยากรู้หรือยังครับ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลย ของเล่นคือของที่มีไว้เล่นเพื่อความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ทำให้เกิดจินตนาการ ฝึกสมอง ฝึกความคิดสร้างสรรค์ และฝึกการใช้อวัยวะต่างๆของร่างกาย ของเล่นที่เด็กๆรู้จักนะครับ ก็จะมีตัวต่อ ตุ๊กตา รถของเล่น บอล และนอกจากนี้นะครับยังมีของเล่นอีกมากมายนะครับที่เด็กๆรู้จักนะครับ ส่วนของใช้นะครับคือสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรา ยกตัวอย่างเช่น ดินสอ กระเป๋า แปรงสีฟัน คอมพิวเตอร์ และนอกจากนี้นะครับยังมีสิ่งของอีกมากมายนะครับที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันของเรา กิจกรรม ให้เด็กๆลองทายดูสิครับว่า สิ่งไหนเป็นของเล่น สิ่งไหนเป็นของใช้ ฝั่งสีแดงคือของเล่น ฝั่งสีม่วงคือของใช้ เด็กๆคิดว่าสิ่งของต่อไปนี้อยู่ฝั่งสีแดงหรือว่าฝั่งสีม่วงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับกิจกรรมการแยกของเล่นของใช้เด็กๆทำได้ไหมครับ ถ้าเด็กๆทำได้แสดงว่าเก่งมาก ครับ ในวันต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เด็กๆลองติดตามกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแม็กขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ